ใจคอจะไม่ทักกันหน่อยเหรอฮะแหม่ม
ฉันว่าไม่ทักจะดีสักกว่านะ
เธอนี่มันแสนซื่อจริงๆรักพี่สาวจะไม่ลืมหูลืมตา ไม่รู้ตัวว่าพี่สาวกำลังส่งชฎาให้
นี่จันดารา ถ้าเธอพูดอีกคำเดียวอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ฉันพูดเรื่องจริง ว่าพี่สาวเธอกำลังแย่งแฟนเธอ
หยุดนะแหม่มนี่หยุดนะ นี่มีเรื่องอะไรกันอะถึงขนาดต้องลงไม้ลงมือกันด้วย
จะเรื่องอะไรเหรอ ก็อีเนี่ยมันปากเสียสิฉันจะเอาเลือดปากมันออก
หยุดแหม่มอย่ามีเรื่องกันเลย
นี่ถ้าเธอไม่เชื่อฉันเนี่ย เธอก็ลองถามพี่สาวเธอสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าพี่สาวเธอจะตอบว่ายังไง
หุบปากสักทีแม่ นี่ ถ้าพี่รู้นะ ว่ามันพูดเรื่องอะไรอ่ะ พี่จะไม่ยอมให้ฉันปล่อยมันแน่
พูดเรื่องอะไร
ก็พูดว่าเธอ กำลังแย่งแฟนน้องสาวเธอไง
อีนี่หวานซะแล้ว
แหม่มอย่าแหม่มแหม่ม
ปล่อยฉันนะ
ไม่แหม่ม
ปล่อยสิ ปล่อยสิแหวน ปล่อยน้องสาวเธอให้มาฆ่าฉันเลย ถ้าสิ่งที่ฉันพูดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริง
พี่แหวนปล่อยฉันนะฉันจะฆ่ามันปล่อยฉัน
เธอไม่กล้าหรอก เพราะสิ่งที่ฉันพูด มันเป็นเรื่องจริง
ปล่อยฉันนะพี่แหวน นี่พี่เป็นอะไรอ่ะ ปล่อยให้มันพูดจาดูถูกเราได้อย่างเงี้ย
คือ พี่เห็นว่าที่นี่มันเป็นบ้านพ่อ อย่ามีเรื่องกันเลยนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ พี่แหวนนี่ก็ใจเย็นนะ อดทนให้มันดูถูกได้ น้อย อีนี่มันปากบอลจริงเลย บอกได้ว่าพี่แหวนจะแย่งคุณเสือ ต่อให้ตายอีกสิบชาติ ฉันก็ไม่มีวันเชื่อมันหรอก
ยังกลุ้มใจเรื่องคุณแหม่มอยู่เหรอครับ ผมบอกแล้วไงว่า ทุกอย่างมันต้องลงเอยด้วยดี
ยิ่งนานวัน ฉันยิ่งรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็น ทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้าแหม่ม ฉันยิ่งเจ็บปวด บางครั้ง ฉันต้องหลบหน้า ไม่กล้าที่จะสู้หน้าน้อง
ไม่เอาสิแหวน คุณต้องเข้มแข็งไว้นะ เอางี้ดีไหม ผมจะนัดเจอกับแหม่ม พูดความจริงกับเขา อธิบายให้เขาเข้าใจว่าคุณไม่ได้แย่งผมไปจากเขา ผมเชื่อว่าเขาต้องเข้าใจนะ เพราะว่าเขาเองก็รักคุณมาก เขาคงอยากเห็นคุณมีความสุขเหมือนกันนะ
คำว่ารักจากปากของฉัน อยากพูดมันให้เธอได้ฟัง แต่มันพูดไม่ออกสักครั้ง ต้องระ